กับการแสดงในช่วงพิธีเปิดบาสโรบได้รับความอนุเคราะห์การแสดงชุดนี้จากท่านวิเชียรสมวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรพร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบาสโรบครับ
ยกทิ้งนังกระทังทิ้งร่อยกะปิใส่หน่อยถ้ามันอร่อยถึงใจ
เอาพริกจะหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
ชวนแม่สมลิ้นละผักกันกินแบ่งกัน
โชติครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ท่านประกอบอัครบุตรครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ท่านพลศรีชื่นบานครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ท่านนิพนธ์เวรุวนารักษ์ครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ท่านประเสียรสุวรรณภาครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ท่านทองแดงสุวรรณภาครับรองประธานสภาองค์การบริหาร ส่วนตำบลกุดชุมครับ คุณนายปราชริตาแก้วโชติครับภรรยาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ไม่ทราบว่ามีเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะแล้วก็
อีกหนึ่งท่านครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลกุดชุมนะคะ ท่านมงคลชื่นตาค่ะ
เรียนท่านวิเชียรสมวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่านคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ตลอดจนท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่าน ดุสิตสุทธิประภาท่านปลัดอาวุโสแทนท่านนายอำเภอกุดชุมท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอระดับจังหวัด ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารท้องถิ่นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล และแขกผู้มีเกียรติพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม วันนี้ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพวกเราชาวตำบลกุดชุมครับที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดให้มีงานลำไย หรือ งานส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นซึ่งว่างเว้นจากการจัดงานมาในช่วงโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สอง ปีงบประมาณด้วยกัน นะครับปีนี้ได้จัดงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เป็นการส่งเสริม การค้าการขายให้กับพี่น้องในพื้นที่ และเพื่อเป็นการส่งเสริม ผลผลิตทางการเกษตรซึ่งต้องนำเรียนต่อท่านประธานว่านอกจากภายใต้สโลแกนงานลำไยซึ่งมี เอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ที่ถือว่าหนึ่งเดียวในจังหวัดยโสธร และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก
อีกหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ที่ได้จัดงานในครั้งนี้ขึ้นกำหนดการสองวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเมื่อวานที่ผ่านมาและวันนี้อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับท่านประธานเราได้มีการจัดประกวด แข่งขันทำลาบยโส ได้มีการประกวดแข่งขันประกวดร้องเพลง
งบจากทางท่านผู้บริหารและงบจากทางผู้ประกอบการภาคธุรกิจต่างๆที่ได้สนับสนุนให้มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตเป็นฟรีคอนเสิร์ตหลังจากทำพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วโดยคณะของหมอลำเออนุชาและหงฟ้าหงสาจะมาทำการแสดงให้พี่น้องได้รับชมนะครับบัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดงานลำไยของ
ภาคประชาชน
บ้านหนองแกโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วางสีมา
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเวทเอื้องกังหา นะครับท่านกิติพงษ์หลักบุญนะครับท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตกุดชุมนะครับท่าน เลิศศักดิ์มูลสารนะครับเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับท่านชาคริตสุนทารัตน์นะครับรองในรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยโสธร นะครับท่าน สุภชัยเหล็กก้านะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเขต อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับท่านสุภวิทย์ บุญทศนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอมหาชนะชัยนะครับท่านประยูรนะครับปั้นทอง
ของชาว
นะครับสมาชิก
ตำบล กุดชุ่มเฮา นะครับมือว่านนี่ครับยังอยู่สภาผู้แทนราษฎร นะครับเฝ้านะครับเฝ้านะครับย่านว่าท่านเปิดงานให้ท่าน ไม่ยกต่อเฮานะครับแต่เด็ก เฝ้านั่งเครื่องขึ้นมาเพื่อที่จะมาพบปะพี่น้องชาวบ้านหนองแก่เฮา เป็นอย่างผมคือได้ท้าวความว่า มาพบปะพี่น้องชาวบ้าน